56 จังหวัดรับฝน พายุฤดูร้อนแรงต่อเนื่อง ติดตามพายุไซโคลน สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 9 พฤษภาคม 2566 มาร่วมติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา
โอ้ยดูเอาเองพี่น้องเป็นยังไง
และเว็บไซต์ต่างประเทศ
เป่งแล้วทีนี้ที่เป่งแล้ว
กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ
งานเข้าแล้วพี่น้องเอ๋ย
วันนี้จะเป็นวันที่ 2ที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
ฮ่าฮ่า
โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา
อย่างหนักหน่วง
อีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วในบริเวณเหนือเกาะสุมาตรา ใกล้กับฝั่งอันดามันของประเทศไทย ที่มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไซโคลน และจะส่งผลกระทบในบริเวณประเทศไทยของเรา ทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกัน 6 วัน บางพื้นที่อาจเจอลมกระโชกแรง ทำให้หลังคาอาคารบ้านเรือนปลิวหายไปได้อีก โดยเมื่อเราดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในวันนี้จะมีพายุฤดูร้อนกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก โดยจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยในวันนี้ เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุม ดูดซับความชื้นในบริเวณดังกล่าวให้มีลดน้อยลงไป จึงส่งผลทำให้ในวันนี้ทางด้านทิศตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงเล็กน้อยบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณหัวเกาะสุมาตรา ในวันนี้จะเริ่มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้ว มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันในวันพรุ่งนี้ และจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปทางด้านทิศเหนือ ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเติมความชื้นเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเรา จะมีกำลังปานกลาง จากลักษณะดังกล่าวนี้เอง จึงส่งผลทำให้ในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่านแพร่ อุตรดิตถ์สุโขทัย ตากกำแพงเพชร พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพายุฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานี ชัยนาทกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงครามสมุทรสาคร และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีพายุฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส จากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่า อิทธิพลของพายุฤดูร้อน ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงส่งผลทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง กับฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้น กระจายตัวอยู่เกือบทุกภาค โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งพื้นที่เสี่ยงภัย รับพายุฤดูร้อน ในวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ในบริเวณภาคเหนือ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 บริเวณประเทศไทยของเรายังคงเจอพายุฤดูร้อนได้อีกครั้งหนึ่ง โดยเมื่อดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อน โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจทำให้หลังคาปลิวเกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นพื้นที่แรกที่ได้รับผลกระทบ จากนั้นกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนอง จะกระจายตัวเข้าปกคลุม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้ในช่วงดังกล่าว ยังคงได้รับอิทธิพลของพายุไซโคลน ถึงแม้จะเคลื่อนตัวไกลออกจากบริเวณประเทศไทยไป อยู่ในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง แต่ยังส่งผลดึงดูดทำให้ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนฟ้าคะนองต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 15 พฤษภาคม บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ หลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเริ่มเบาบางจางหายลงไป ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรา มีแนวโน้มจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ในสัปดาห์ที่ 3 ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเอาไว้ล่วงหน้านะคะ แต่อย่างไรก็ดี ตามที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่า ลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างแปรปรวน มีหลายปัจจัยที่เข้ามาเสริมอยู่ตลอด จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่อง หากมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาเสริม หรือลักษณะอากาศเปลี่ยนแปลงไป แอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ นอกจากที่ในบริเวณประเทศไทยของเราจะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตลอดช่วงแล้ว อิทธิพลของพายุไซโคลนยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นด้วย โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันจึงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวไว้ด้วย พร้อมกันนี้จากสภาพอากาศที่ยังคงแปรปรวนจึงขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ ระวังโรคลมแดดที่อาจเกิดขึ้นในช่วงที่สภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัดเอาไว้ด้วย และขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณที่มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง ไม่ควรสวมใส่โลหะ และควรหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ